10 สัญญาณเตือนที่บอกว่าคุณกำลังคิดมาก หรือวิตกกังวลเกินไป 1. มักหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกกังวล 2. มักผัดวันประกันพรุ่ง หรือทำงานไม่เสร็จตามเวลา เพราะกังวล 3. มักหาการยืนยันจากผู้อื่นบ่อยครั้ง เช่น ถามความเห็นจากคนรอบข้างซ้ำๆ 4. มีพฤติกรรมย้ำคิดย้ำทำ เช่น ตรวจสอบสิ่งต่างๆ ซ้ำไปซ้ำมา 5. มีอาการทางร่างกายบ่อยๆ เช่น ใจเต้นเร็ว เหงื่อออก หายใจไม่อิ่ม ปวดมวนท้อง คลื่นไส้ หรือปวดศีรษะค่ะ 6. นอนไม่หลับ นอนหลับยาก นอนหลับไม่สนิท หรือตื่นเร็วกว่าปกติ 7. รู้สึกกังวลหรือกระสับกระส่ายอย่างไม่มีเหตุผล 8. คิดวนเวียนกับปัญหาหรือสถานการณ์ที่กังวล โดยไม่สามารถหยุดคิดได้ 9. ขาดสมาธิหรือจดจ่อกับงานได้ยาก 10. หงุดหงิดง่ายหรือเหนื่อยเพลียง่าย ซึ่งอาการเหล่านี้ก็มักจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นการตระหนักรู้ถึงอาการ เป็นก้าวสำคัญของการกลับมาเริ่มต้นดูแลตัวเองนะคะ ฝากกดติดตามเพจนะคะ เดี๋ยวหมอจะมีเทคนิคง่ายๆเบื้องต้น ในการจัดการกับภาวะนี้มาฝากกันค่ะ